สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวมหาพรทุกท่านนะครับ ปีนี้ก็เสียดายที่ไม่ได้ร่วม งานวันมหาพรด้วยกันกับพี่น้องครับเพราะว่าพระเจ้าทรงใช้ครอบครัวของเรานะครับให้มาเป็นมิชชันนารีที่ประเทศไต้หวันนะครับจนถึงเวลานี้เราก็มาได้เป็นเวลาเก้าเดือนแล้วนะครับเราสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับ วัฒนธรรมของจีน ปรับตัวให้เข้ากับคนไทยพี่น้องคนไทยที่นี่ด้วยนะครับครับเราก็ได้มีโอกาสเรียนภาษาจีนในมหาวิทยาลัยนะครับสำหรับอิมก็ได้ไปเรียนในโรงเรียนจีนนะครับเรียนเป็นภาษาจีนเลย
ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ กำลังกายกำลังใจ แล้วก็กำลัง ในการดำเนินชีวิตที่อยู่ที่นี่นะคะ แต่
ตลก
ฮะ
ครับสำหรับภารกิจที่ไต้หวันเราก็ทำหลายอย่างหลากหลายรูปแบบนะครับมีทั้ง การจัดนำเที่ยวในวันหยุด วันสำคัญต่างๆของไต้หวันนะครับ แล้วก็มีการจัดค่ายจัดกีฬาแข่งขัน ฟุตบอลนะครับ มีการสอนคอมพิวเตอร์สอนภาษา สอนดนตรีนะครับในคริสตจักรให้กับพี่น้องคนไทยที่สนใจนะครับซึ่งเป็น สะพานที่จะนำไปสู่การประกาศพระกิตติคุณนะครับ
ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ดิฉันก็ได้มีโอกาสได้มารับใช้พระเจ้า แล้วก็ ตั้งแต่รุ่นแรกเริ่มบุกเบิกที่นี่ของบ้านพักพิงซู่หลิน ค่ะ ที่เมืองไทยได้มีโอกาสได้ส่งมิชชันนารีคู่แรกออกมา แล้วก็ได้มีโอกาส ได้ต้อนรับอาจารย์ รู้สึกจะเป็นอาจารย์เอกลินแล้วก็อาจารย์ชลดานะคะ
สวัสดีครับ <laughs> ผมริกกี้ครับ ผมริกกี้ครับ ผมมานมัสการที่โบสถ์ บ้านพักพิงแล้วก็มาที่นี่ก็ได้เจอเพื่อนๆหลายคน เพื่อนที่ไม่รู้จักก็ได้รู้จักนะครับ ก็ โบสถ์ เป็นที่ พบปะเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าใคร ว่างๆก็ไปโบสถ์แล้วก็ ไปฝึก ร้องเพลงหรือว่า อะไรต่างๆกับเพื่อนๆที่ โบสถ์ซู่หลินนะครับ ก็คือบ้านพักพิงนะครับ
เป็นคริสตจักรที่ สามารถที่จะสร้างตัวขึ้นมาอยู่เหนือ ปัญหาต่างๆได้นะครับ ประเด็นสำคัญก็คือคริสตจักรนี้ตั้งขึ้นอยู่นอกอาณาจักรของประเทศไทยนะครับ สามารถที่จะรวบรวมคนไทยที่มีความเชื่อ และสามารถที่จะนำคนไทยที่ยังไม่มีความเชื่อ แต่มีความศรัทธา มี ความคาดหวังว่าพระเจ้าจะช่วยได้ให้เข้ามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเฉพาะคนไทยครับ และก็มีการนมัสการร่วมกัน สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมประทับใจมาก และเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะใช้ความสามารถนะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือศิษยาภิบาลที่นี่ในการ ประกาศ
สวัสดีค่ะพี่น้องมหาพรทุกท่าน ดิฉันชื่อตัวเล็กนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวนี้เรามีศิษยาภิบาลแล้วนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ตลอดเวลาที่พี่น้องก็ช่วยกันอธิษฐานเผื่อ แล้วก็หาผู้ที่จะเข้ามาเป็นศิษยาภิบาลที่บ้านพักพิงนะคะ เดี๋ยวนี้เรามีศิษยาภิบาลแล้ว ก็คืออาจารย์จักรีกับอาจารย์นุสลานะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าส่งเข้ามา แล้วก็หวังว่าพี่น้องก็จะอธิษฐานต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมเถานะครับ ก็ผมเป็นสมาชิกคนหนึ่งอยู่บ้านพักพิงซู่หลินนะครับ ผมมารู้จักพระเจ้าก็ได้สี่ปีกว่าแล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่อยู่ที่บ้านเป็นศาสนาพุทธนะครับ แต่ผมมาถึงที่นี่ก็ได้มารู้จักพระเจ้าที่นี่ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคน มีพี่น้องคริสเตียนหลาย ๆ คนที่นำข่าวไปในโรงงานผมนะครับ ก็ไปอยู่ที่นั่นแล้วผมก็ได้รู้จักพระเจ้า ก็ขอบคุณ พระเจ้าแล้วตั้งแต่ชีวิตผมก็ได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากที่มารู้จักพระเจ้าเนาะแล้วก็ขอบคุณที่พี่น้องแล้วก็บ้านพักพิงที่นี่เป็นบ้านที่อบอุ่นมากให้ความรักผม พี่น้องที่นี่มีความสามัคคีแล้วก็ชีวิตคริสเตียนของ ในตัวผมก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คิดว่าพี่น้องทุกคนแล้วก็มีพี่น้องอีกมากมายที่อยู่ไต้หวันที่เขายังไม่รู้จักพระเจ้าและที่นี่ก็จะเป็น ข่าวประเสริฐที่หนึ่งที่จะเผยแพร่ไปถึงพี่น้องที่มากมายที่เขายังไม่รู้จักพระเจ้าแล้วก็ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่ประเทศไทยที่อธิษฐานเผื่อคริสตจักรต่างๆที่อยู่ที่ไต้หวันนี้ด้วยก็ขอบคุณพระเจ้าครับ
ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้านั้นทรง ส่งอาจารย์แพรกับอาจารย์นุช มาดูแลพวกเรา แล้วก็ขอบคุณที่พี่น้องที่เมืองไทยช่วยอธิษฐานหรือว่ามีส่วน ร่วมที่ช่วยให้โบสถ์ซูหลินนี้ เติบโตขึ้นได้มากเลยครับขอบคุณพระเจ้ามากครับขอบคุณครับ
ซึ่งเห็นว่าคนไทยที่ไต้หวัน เปิดใจมากกว่าที่ประเทศไทยเพราะมาพบปัญหาหลายอย่าง ปัญหาเศรษฐกิจ เงินเดือนน้อยติดหนี้และก็ปัญหาโรงงานหลายอย่าง และก็หาที่พึ่ง ฉันเป็นโอกาสดีที่จะให้เขาประเสริฐความรักพระเจ้าให้เขารู้ ให้เขาพบพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตใหม่ มีคนไทยหลายคนที่รับชีวิตใหม่และเปลี่ยนชีวิต หลายคน รับเชื่อหลุดเหล้าหลุดยาเสพติดหลายอย่างเปลี่ยนชีวิตมาก ก็เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า
แรกๆก็ที่เชื่อพระเจ้าก็ไม่ค่อยจริงจังกับพระเจ้าเท่าไหร่ครับก็ ปล่อยตามใจของตัวเองมากกว่าเชื่อในนามเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้เน้นในการ ตามพระคัมภีร์สอน ก็ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับ mission ที่พระเจ้าได้ส่งส่งมาในไต้หวันก็แรกๆก็เชื่อแต่ก็ ไป ไปสองทางเหมือนเดิมครับแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อมี mission mission เข้ามาในไต้หวันมากขึ้นก็เราก็ได้เข้ามาในคริสตจักรมีการ สามัคคีธรรม ทุกๆอาทิตย์ก็อยากจะเข้ามานมัสการพระเจ้าเข้ามา ร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องฟังคำแบ่งปันจากอาจารย์แล้วก็ฟังคำสอนสิ่งหนึ่งที่เราบอกว่าเข้มแข็งได้ยังไงก็คือต้องมีความถ่อมใจจริงๆครับถึงจะถึงจะพระเจ้าถึงจะเปลี่ยนแปลงจิตใจเราได้จริงๆอันนี้ก็ต้องขอบคุณว่าพระเจ้านี่เปลี่ยนแปลงจิตใจนะสิ่งสิ่งที่สำคัญมาก ที่ ใจของผมก็เป็นคนที่แข็งกระด้างอย่างอย่างมากครับที่เมื่อก่อนนี้ไม่ยอมใครแล้วก็ไม่ยอมคนด้วยครับก็ <laughs> ยอมสู่ แต่ว่าพระเจ้าพระเจ้าก็ทำให้เราที่ต้องยอมคนแล้วก็ทำแบบว่าอืม เปลี่ยนแปลงจากจากภายในสู่ภายนอก ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ได้รับการสอนและการ ฝึกสอนจากผู้รับใช้ของพระเจ้า
ก็ขอพี่น้องได้อธิษฐานแล้วก็ สนับสนุนนะครับภารกิจ คริสตจักรไทยในไต้หวันต่อไปนะครับ นะครับเราก็ไม่สามารถทำงานด้วยตัวเองได้นะครับแต่ด้วยคำอธิษฐานของพี่น้อง ชาวมหาพรทุกคนนะครับที่ที่ร่วมใจกันอธิษฐานแล้วก็สนับสนุนในการถวายเผื่องานภารกิจโลกด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ